สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน มะม่วงหาวมะนาวโห่นะ เต็มต้นเลยครับ ดูแลไม่ยากนะพวกนี้รดน้ำให้ปุ๋ยแค่นั้นเอง ยาก็ไม่ต้องมีอยู่แล้วเพราะพวกนี้เขาทนมาก มีดอกทั้งต้นเลยเพื่อนๆเออมีลูกมีลูกโทษที ประโยชน์เขาก็มากมายนะเพื่อนๆมีปลูกบ้านละต้นก็พอนะต้นเดียวพอนะ ไม่ต้องปลูกเยอะ เพราะว่าหนามเขาคมมาก เวลาตัดเขาลกๆก็ตัดแต่งเขาเนี่ยมันจะโดนหนามทิ่มตลอดเลย ต้มน้ำใส่น้ำตาลไปหน่อยนะ เป็นแบบ คล้ายๆน้ำเชื่อมอ่ะไม่ถึงกับน้ำเชื่อมนะ ต้มแล้วก็ใส่น้ำตาลนะกรรมวิธีไม่รู้ก็ทำยังไงนะแต่มาใส่กับน้ำแข็งก็อร่อยนะเพื่อนๆ เขาจะมีวิตามินอะไรสักอย่างซีหรือเปล่าก็ไม่รู้ เกี่ยวกับประเภทบำรุงสายตาหรืออะไรเนี่ย เพราะความรู้ตรงนี้ไม่ได้ไปเจาะลึกนะแค่รู้แต่ว่ามีประโยชน์ แต่ไม่รู้ว่าเยอะขนาดไหน ดูแลสุขภาพกันด้วยนะทุกคน พยายามปลูกอะไรกินเองก็จะดีนะดีต่อสุขภาพเรา มะม่วงหาวมะนาวโห่นะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมที่ไม่ลืมกัน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคนซ่อมรถปลูกผักนะครับสวัสดีครับ